สวัสดีครับ ผมเส
สวัสดีครับ ผมโปรนนท์ครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการเล่น Stableford มันเป็นยังไงมาที่มายังไง เดี๋ยวโปรนนท์จะช่วยเราให้เข้าใจมากขึ้นครับ
เริ่มแรกเราจะอธิบายว่ามันจะแตกต่างจากการเล่น Stroke Play และ Match Play แต่มันมีความคล้ายคลึงและส่วนดีของทั้งสองอย่างมารวมกันครับ
อ่า
คือ Stroke Play เนี่ยทุกคนก็เข้าใจว่าเราต้องนับทุก stroke จนกว่าจะลงหลุม ถูกไหมครับ
อ่าใช่ใช่ถูก
ทีนี้ถ้าเราเล่น 18 หลุมเนี่ยเราตีดีมา 17 หลุมเลย ออกแบบเกือบพาร์เบอร์ดี้ดีมาตลอดเกือบ square เลยครับ
อ่า
แล้วมาหลุดหลุมหนึ่งออกทะเลเลยครับ ออก 10 ออก 11 อย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ ใช่
เราก็จะนับแต้มรวมเป็นบวกเยอะเลยใช่ไหมครับแล้วก็ร้องไห้กลับบ้านอันนี้คือข้อเสียของ
แล้วก็ร้องไห้อ่าใช่ถูกต้องโอเคหลับ
stroke play
โอ้
ส่วน match play ครับ
มาเพนเป็นยังไงครับ
มันเล่นเป็นหลุมๆถูกไหมครับ
ครับ
มันก็สนุกเวลาเราเล่นแข่งกับเพื่อนในก๊วนครับ
อ่าใช่กินกันกินกันเป็นพอยๆอ่า
เป็นหลุมๆไปครับหลุมนี้เราออก
โอเค
10 เราก็แพ้หลุมนี้
อ่าฮะ
หลุมหน้าเราออกพาร์เราอาจจะชนะเพื่อนใหม่
อ่า อ่ายิ่งหลุมเทอร์โบนี่ยิ่งสำคัญถูกไหมอ่าโอเค
นับ สำคัญถูกครับ อันนี้ match play เราคุ้นเคยกันดีครับ Stableford คือ
แล้วไงตรงกลาง
การนับแต้มเป็นหลุมๆ เหมือนกับคล้ายๆ match play แต่ว่าเราสามารถแข่งกับคนทั้งหมดได้
อ่า
โดยที่เรานับแต้มเป็นหลุมๆ แล้วรวมแต้มทั้ง 18 หลุมมารวมกันครับ
มันคล้ายๆอยู่ตรงกลางระหว่างไอ้สองอันที่เราพูดกัน
ถูกต้องครับ
คล้ายๆเคียงไหม
คือเรานับแต้ม
อืม
ให้ได้เยอะที่สุด เราจะมีระบบการนับแต้มของ Stableford เดี๋ยวเราจะอธิบายกันในอีกสักครู่ คือคนที่ได้แต้ม Stableford แต่ละหลุมเนี่ยทำแต้มให้ได้เยอะที่สุด แล้วรวมกัน 18 หลุมเอามารวมกันแล้วก็เอามาแข่งกันว่าใคร
โอเค โอ
Stableford สูงกว่า
อ่า
อันนี้เราก็สามารถแข่งได้
เยี่ยม
แล้วข้อดีของ Stableford ก็คือว่าถ้าหลุมไหนเราออกทะเลไปใช่ไหมครับ มันก็คือศูนย์แต้มของ Stableford ก็ช่างมัน
ช่างมัน อืมอ๋อโอเค
อีกหลุมหนึ่งเราก็เริ่มใหม่ มันเป็นข้อดีคล้ายๆ Match Play ครับนับสกอร์บน
อ่ะ
scorecard จริงเนี่ยแบบ Stableford เรานับกันยังไง ก็คือตอนนี้เรายกตัวอย่างมามี3 player นะครับ
ครับ
ที่มี handicap ต่างกัน คนแรกนะครับเป็นโปรนะครับ โปรนับทองแล้วกันนะครับ เป็นตัวอย่าง
อืม
handicap 0
อ่า
คนที่2เอาเป็นพี่หนุ่มพิรวิทย์ handicap 10นะครับ เป็นตัวอย่าง เพราะว่าส่วนใหญ่ amateur ที่แข่งขันทีมกันจะใช้ handicap 10ให้กับ amateur ดูว่าเขานับแต้ม Stableford ยังไง ก็อีกตัวอย่างหนึ่งครับ ลองเอาน้องเต้ยณัฐพักษ์ handicap 24 มาลองนับแต้มดูว่า Stableford handicap 24 เขานับแต้มกันยังไงครับ
ผมแรกเขาตีเป็นไงครับ
ขั้นแรกครับคำว่า handicap เนี่ยครับ เราต้องดูว่า หลุมความยากง่ายเนี่ย ดูจาก handicap ของแต่ละหลุมเนี่ย ในทุก scorecard ของทุกสนามครับ จะมีไล่ handicap ไป จากความยากสุดคือ handicap 1ไปจนถึงหลุมที่ง่ายสุด handicap 18 นี่คือตัวเลข handicap ความยากง่ายของแต่ละหลุมครับ
A7 ในง่ายสุด
ใช่ครับ
E6 นี่ยากที่สุด
ถูกต้องครับ
ออก
ถ้า handicap 0ก็ไม่ต้องไปดู handicap เพราะว่าไม่มีต่อให้สักหลุมอยู่แล้ว แต่ทีนี้ถ้ามี handicap 10เนี่ยครับ เราก็จะต่อเฉพาะหลุมที่มี handicap เลข1ถึงเลข10โดยเราจะไฮไลท์ไว้ให้ดูครับเนี่ยหลุม
เรียงจาก
handicap 6ก็ต่อ1 stroke ครับ ก็คือหลุมที่ไฮไลท์ด้วยสีส้มอ่อนเนี่ยครับ จะเป็นหลุมที่ต่อให้พี่หนุ่ม1 stroke สำหรับคนแฮนดิแคป 10
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดคนแฮนดิแคป 24ล่ะครับ แปลว่าเราต่อ 18 หลุมแล้ว ก็ต่อไปแค่ 18 stroke เอง
มันไม่พอ มันไม่พอ
ทีนี้มันเหลืออีก 6 stroke เราก็ต้องต่อเพิ่มไป 6 หลุมที่ยากที่สุดเป็น 2 stroke ของ 6 หลุมนั้นซ้อนเข้าไปอีก
ซ้อนเข้าไปอีก
ทีนี้เราก็เลยไฮไลท์ให้ดูว่าเป็นสีส้มเข้ม
อ่า
อันนี้เป็นหลุมแฮนดิแคป
อ่าฮะ
6หลุมนี้แฮนดิแคป2 หลุมนี้แฮนดิแคป4หลุมสีส้มเข้มคือต่อ
อืม
2 stroke
อ่า
ทีนี้เรามาดูตารางด้านขวากันครับ แต้ม Stableford นับยังไง คือถ้าเกิดว่าปกติโดยที่ไม่มีแฮนดิแคปเนี่ย Stableford จะนับโดยการถ้าตีได้พาร์จะได้ 2 แต้ม
อ่า
เบอร์ดี้ 3 แต้ม อีเกิล 4 แต้ม ถ้าโบกี้ก็จะเหลือ 1 แต้ม ถ้า double bogey ขึ้นไปก็จะ 0 แต้มหมดเหมือนกันครับ
อืมเริ่มมาเซ็ต
พอมีแฮนดิแคป 1เนี่ย มันก็คือบวกไปอีก 1 แต้มของแต่ละสกอร์
อืม
เพราะฉะนั้นก็เทียบให้ดูข้างๆเลยครับว่า พอถ้าเกิดหลุมนั้นเป็นหลุมต่อเนี่ย พาร์เราจะกลายเป็น 3 แต้มแล้ว
อ๋อ
ทีนี้เนี่ย ถ้าเราออก double bogey
อืม
เดิมเนี่ย ถ้าไม่มีแต้มต่อเราจะไม่ได้แต้ม แต่ถ้ามีแต้มต่อหลุมนั้นเรายังได้ 1 แต้มครับ double bogey ยังเหลือแต้มครับยังเหลือแต้ม
โอ้ยังเหลือยังเหลือ
ส่วนถ้า triple ขึ้นไปก็จะไม่มีแต้ม
อ๋อ
อันนี้ครับที่คุ้นเคยกัน ทีนี้ถ้าเกิดเป็นหลุมพิเศษจริงๆ ของคนที่มีแฮนดิแคปเกิน 18 ขึ้นไปตั้งแต่คุณมีแฮนดิแคป
เอออันนี้น่าสนใจมาก
19 20 ถึง 24 เนี่ยครับ ก็จะมีหลุมต่อที่มีแฮนดิแคป 2 เพิ่มขึ้นมาหลุมพวกนี้แต้มก็จะเยอะขึ้นไปอีก 1 แต้มครับ อีก 1 step
อืม
พาร์ก็จะได้ 4 แต้มเลยครับหลุมนั้นก็ไล่ลงไป
ว้าว
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นหลุมพวกนี้ห้ามทิ้งครับ ต้องเล่นจนถึง triple bogey ยังมีแต้ม 1 แต้มให้ครับ
โอ้เข้าป่าแล้วเข้าป่าเอาอีกออกมาที่เป็นโบกี้ยังแต่โอ้โห
triple 1 แต้ม ยังมี 1 แต้ม จนถึง quadruple quadruple ปุ๊บไม่ต้องเล่นแล้วครับ 0 แต้ม โอเคครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่าง สกอร์จริงว่าสมมุติ ว่าไงครับ พี่เสโปรนับทองหลุมแรกพาร์ 4ออกอะไรดี
ต้องได้ไปปั๊บปั๊บขึ้นสองปุ๊บสองพัดออกพาแน่นอนครับ
ออกพาร์ครับ สมมุติออกพาร์ ทีนี้พี่หนุ่มพิรวิทย์ออกอะไรดี
หลุมแรกวอร์มไม่ดีออกแหกปุ๊บปุ๊บออกโบกี้ครับ
โบกี้ครับ สมมุติ ทีนี้น้องเต้ยครับ หลุมแรก
น้องเต้ยมีการวอร์มยังไม่ถึงตาม step ก็ต้องออกมาสัก double bogey ครับ
double ไปก่อนโอเคครับ
ครับผม
ทีนี้เราก็มาดูตารางนี้เลยครับ
กองไปเลย
ไม่มีแฮนดิแคปออกพาร์ก็คือ 2 แต้ม เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ 2 แต้ม ทีนี้พี่หนุ่มพิรวิทย์ออกโบกี้ แต่เป็นหลุมมีแฮนดิแคป 1 เพราะฉะนั้นก็ได้ 2 แต้มเหมือนกัน ทั้งที่ออกโบกี้แต่ได้ 2 แต้มเหมือนกัน ส่วนน้องเต้ยออก double bogey แต่เป็นหลุมที่มีแฮนดิแคป 2 เลย เพราะฉะนั้นก็ double bogey ยังได้2แต้มครับ นี่คือตัวอย่างแรกครับ
นี่ก็ทำให้ major และโปรแข่งร่วมกันอย่างสูสี่
ใช ครับถ้ามีนี่คือืการเล่น
อ ม
Stableford แบบมี handicap
เออสูสีสูสีจริง
ลองยกตัวอย่างหนึ่งครับหลุมที่
อ่า
A2 ครับ A2 พาร์ 4 นี่โปรนับทอง
หลุมสั้นโปรนัทพองเขาชอบเบอร์ดี้ครับนี้
สมมติเบอร์ดี้ไปเลยครับ ทีนี้พี่หนุ่มพิรวิทย์
ออกมาสิครับ
คราวนี้ตีดีแล้ว
ตีสั้นนะนี่
โอเค ทีนี้เต้ยครับ
เต้ยน่าจะมีสัก
สมมติเต้ยเขาเกิดตีดีขึ้นมาเบอร์ดี้ขึ้นมาครับ สมมติหลุมนี้เบอร์ดี้เลย
อ่า
สมมุตินะครับสมมุติโอ้โห
อืม
พัดดีครับพัดดี
ใช่ใช่
แต่อยู่ก็ลากลงครับหลุมที่2ทีนี้เบอร์ดี้ของนับทองครับ ไม่มี handicap ก็คือ3แต้ม
อ๋อ
ก็ใส่ไปครับเลข3ทีนี้พี่หนุ่มพิรวิทย์ออกพาไม่มี handicap ครับเพราะเป็นหลุมไม่ยากมาก
อืม
ออกพาก็ได้2แต้มครับครับ ทีนี้ น้องเต้ยครับ handicap ต่อ1ครับ แล้วออกเบอร์ดี้ครับ ก็ดูช่องนี้ครับ handicap 1แล้วออกเบอร์ดี้4แต้มเลยครับโอ้โห
โอ้ ยสกอร์รวมแซงโปรไปแล้ว อ๋อ
โอเค ทีนี้ ลองดูสัก3หลุมพอครับนะตัวอย่างสุดท้ายครับ หลุม3ครับ พาร์ 4เหมือนกันแต่พาร์ 4สั้นมาก สมมติโปรนับทองเกิดตีตกน้ำครับ
อ่า
จะบุก one on
ทองน่าจะสู้เลยแต่ตกน้ำไม่ได้
จะ one on จะ one on
แต่จะออกโบกี้
โบกี้ได้ครับ ตกน้ำแต่โบกี้สมมติโบกี้
อืมก็ ออก
พี่หนุ่มครับ วางตัวออก
ออกมาเหมือนเดิม
ส่วนเต้ยครับ สมมุติว่าหลุมนี้
เลยกำลังคึกมาจากหลุมที่แล้วเบอร์ดี้มา
ช็อต2ดันตียังไงไม่รู้ครับ โอ้มันพลาดไปหน่อยครับ มันติดต้นไม้แล้วเด้งตกน้ำครับ
อ่า อ่า
สมมุติว่าออกสมมติ double นะครับโอเค ลองดูครับคนนับทองไม่มีแต้มต่อออกโบกี้ก็คือ1แต้มครับ
อ๋อ
พี่หนุ่มหลุมนี้ต่อ1 stroke ครับ ออกพาร์ ก็ได้3แต้มครับ ตรงนี้ 3แต้ม
อืม
พอเข้าใจไหมครับ ทีนี้หลุมนี้น้องเต้ยก็ได้ต่อ1แต้ม ออก double ก็คือ1แต้มครับยังมีแต้มครับยังมีแต้มโอเค
สู้กันได้ ตอนนี้รวมสกอร์สามหลุมแล้วเป็นไงบ้างครับรับทองหกพีรวิทย์เจ็ด
7
เจ็ดตอนนี้โอเริ่มแพ้ครับเนี่ย
ทางที่โปรตีสกอร์ดีกว่า แต่เขามีแต้มต่อครับ เพราะฉะนั้นคนมีแต้มต่อก็จะทำให้สูสีขึ้นมาได้ครับ
อ่านี่แหละ
อันนี้
หลังจากเรายกตัวอย่าง3หลุมแรกแล้วเราก็ลองใส่ให้ดูครับว่าสมมุติ 18 หลุมเล่นจนจบแล้วเนี่ยเราก็นับแต้มรวม ว่าเป็นยังไงครับดูคนแรกครับ โปรนับทองเนี่ย ออกรอบแรก2 under 34 รอบหลัง
ออก
หมดแรงครับ เริ่มเมาเกิน1 เป็น37รวมแล้วยัง1
อืม อืม
under ครับ 71
สุดเลย
71 ครับ Stableford ที่เราอธิบายไปตอนแรกว่านับยังไงเนี่ย ดูจากตารางนี้ครับ ที่เขาไม่มี handicap แล้วนับรวมมาได้ 37 แต้ม แต้มนี่แหละครับ 37 แต้มเนี่ยไปแข่งกับคนอื่นว่า Stableford ใครสูงกว่าชนะ
อ่า
อย่างที่2 พี่หนุ่มพิรวิทย์ ตีออกมา 42 40 ออก 82 ครับ นับ Stableford มาแล้วก็ได้ 36 แต้ม ก็ถือว่าเป็นแบบสกอร์ที่ไม่แย่ แต่ก็ไม่ได้ดีมาก แต่ก็ถือว่า consistent ครับ ไม่ค่อยมีหลุมไหนหลุด
อืมดีตามแคป
มีแค่โบกี้พาร์อะไรเบอร์ดี้มีแค่3สกอร์ครับ มือ handicap 10เนี่ย ไม่ค่อยมีมือสกอร์อื่น
อืม อืม
ทีนี้ตัวอย่างสุดท้ายครับ ลองดูน้องเต้ยณัฐพักเนี่ย ที่ตัวตอนแรกมีบางหลุมออก double อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับที่เมื่อกี้เราโชว์ แล้วก็มีเบอร์ดี้ไปใช่ไหมครับได้4แต้มอย่างหลุมนี้นะที่เมื่อกี้เราโชว์ไป สมมุติว่าบางหลุมเนี่ยออก8อย่างเงี้ยครับก็เป็น0แต้มไป
อืม
แต่อย่างหลุมนี้เนี่ย หลุม A9 เนี่ย ขนาดออก triple ยังมีแต้ม1แต้มครับ เพราะว่าต่อ2 stroke
อ่า
เพราะว่าคนอื่นนี่ triple นี่คือไม่มีแต้มแล้ว
อ่า
แต่น้องเต้ยยังได้1แต้มครับ ทีนี้นับรวมมาแล้วเนี่ยถึงจะออก51 45เป็น96
อืม
ก็ยังได้36แต้มเหมือนกัน
โอ้โห
ทั้งที่เรียน
สู้ได้
เป็นหลุมๆก็ไม่เป็นไรครับ มันคล้ายๆเป็นข้อดีของ
อืม
Stableford ครับ
ให้เรามาร่วมกันได้
ที่จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับการนับ Stableford ว่าทำยังไง
ที่เราก็ได้เรียนรู้วิธีการคิดวิธีการเล่นแบบ Stableford ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้มันก็จะมีข้อดีข้อเสียที่ผมอย่าง amateur อย่างผมเนี่ยเริ่มเข้าใจได้ ก็คือมันจะทำให้กอล์ฟยิ่งกระชับขึ้น แล้วก็ให้นักกอล์ฟที่มี handicap ที่หลากหลายมาสามารถแข่งด้วยกันได้ ประมาณนั้นนะครับ
ถูกต้องครับ
ครับผม
แล้วมาแข่ง Stableford ด้วยกันนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ